ไอคิวไปไหนวันนี้ไอคิวจะไปไหนครับ
จะไปเก็บปลา
จะไปเก็บปลา ไปพาแม่ไปเร็วไหนไปเก็บปลาตรงไหน ตรงไหนครับอ๋อตรงนู้นไป ไปเดินเดินเดินเร็ว มองทางด้วยสิลูก
แม่กินหน่อยนี้ อยากกินนะ พ่อกินตรงนี้
อ๋ออยากกินหมากว่าเหรอเดี๋ยวให้พ่อเก็บให้แป๊บนึงแป๊บนึง พ่อเก็บหมากว่าให้ลูกหน่อย ไปเดินไปเร็วนุ่น ไอคิวอย่าลงไปลูกมารอพ่ออยู่ตรงนี้อย่าไป
กลัว
ตอนนี้
ไหนเอามาให้แม่ดูซิเป็นยังไงหมากว่าน่ะอู้สุกดำเลย
ตัว
ตรงน้ำ
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก เอาเม็ดออกนะ กินแค่นวลมันนะ
พอเราจัดดอก นั่นแหละ
อร่อยไหม
กินตอนแต่นวลนั่นน่ะ
กินแต่เนื้อมัน
กินแต่เนื้อมันลูก
เอาเม็ดมันออก
กินเนื้อมันนะ
ค่ะ กินเนื้อมันเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยไหมลูก โอ้กินใหญ่เลย
ต้องไม่นานทาง เลยนะนั่นนะ
หืม
อร่อยไหมลูก
ทำไม
อร่อยไหม
ให้ยินวันนั้นแล้ว
เรียกไอ้เป๊ปซี่มากินด้วยสิ ไหนเป๊ปซี่ตัวไหน นี่เป๊ปซี่มาแล้วนี่ กินไหมเป๊ปซี่ ไหนเป๊ปซี่
เมื่อกี้ ไหน
เอ้ยตัวนี้ไมโลไม่ใช่เหรอ
ไอ้ใครแต่พี่อยู่นู่น
เนาะ
แล้วที่อยู่โน่น
นี่แต่พี่นะ
ปลาเขาไปหาพาไปหาปลาไป พยายามปลากันเลยนะ
อยู่ตรงน้ำด้วยนะ
ไม่ลงครับ มันลึก ไม่ลงนะลูก ยืนรอครับ
ไหนลูกที่ใส่ปลาอยู่ไหนลูก
ไปดูเฉยๆ ไปถือกระป๋องให้พ่อ
นู่นที่ใส่ปลาอยู่นู่น นี่ไงที่ใส่ปลา ปลามากว่าไม่พอ ไม่ใช่ปลาลงไปนู่นไป ลงไปเอาปลากันเร็วๆ ลงยังไงลูกลงยังไงนี่ไง
ไม่ลงบอยลูกลง
ให้พ่อลงก่อนนะ
มาจับลูกแม่ มาลูกมาลงมาลงมา ลงมาช้าๆนะ เดี๋ยวมันเปื้อน
เอาแค่ลงก่อนพ่อเก่งจังเลย โอ้ยลงได้ไงเนี่ย ไปตรงไหนไปตรงไหนลูกเดินไปลูก ไปตรงนู้นไปเดินไป เดิน
พูดต่อพูด
เลื่อนเหรอลูก
พูดสิ
เอารอห้อยตรงนี้นะลูก เดี๋ยวบอกว่าวางไว้ให้ตรงนี้ ไปเดินไปเดินไป ไหนปลาอยู่ไหน นู่นเหรอ ไหนดูซิมีปลาไหมล่ะ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆอย่าขึ้นไปเดี๋ยวมันจะตก ไอคิวมาเอาอะไร
มา
มาเอาปลา ไหนปลาอยู่ตรงไหน โอ้
ได้อยู่3-4 ตัว กลับบ้านลูก
ไปกลับบ้านกันไป
มากลับบ้านกันเร็วๆมาเร็ว พอกลับแล้วนะ ขึ้นยังไงเนาะ
ไปไป
เลื่อนเลื่อน
ไม่รู้เลยเนี่ย
เอาลูก
จะบอกกันหน่อย
จับมือกันหน่อย เดี๋ยวยืนก่อนลูกยืนก่อนยืนก่อนนะครับ ไป
ไปเร็วๆขึ้นบ้านกันเร็ว นี่บ้านอะไรบ้านสวนของหนูเหรอ
ใช่ ไอ้ข้าหนู
หลังคาหนูได้ปลากี่ตัวกี่ตัว
ตัวหนูเลย รถตักด้วยนะ
ไหนลูก
รถตักด้วย
จับดึงบนลูก
ไปไหมไปเอาปลามาเมื่อเช้ามีไข่ปลาด้วย
นี่เหรอ
อู้ดูสิ
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่ดูดิใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ไหนที่ ว้าวก็ที่
โอ้ใหญ่มากเลยไข่ปลา
เอามาจากไหนอ่ะ
เอามาจากตรงที่ไปเอาเมื่อเช้านี่ไง
ลูกสาวไหนอ่ะ
เมื่อเช้าที่ไปเอากับพ่อไง
ลูกสาวเอาจากพ่อไหน
ในกับดักไง
จากไหน
อ่า กินข้าวกับไข่ปลาอร่อยอร่อย อร่อยไหม อ่ะ ไข่ปลาไข่ปลา อีกคำนึงอู้อร่อย เก่งจังเลยเอาข้าวด้วยไหมเอาข้าวอีกคำนึงข้าวข้าวข้าวเอาไหมเก่งจริงเลย อร่อยไหมไข่ปลาอร่อยไหมลูก
ได้
อร่อย
เอาไปไม่ได้วัน
ข้าวเลยเลยฝนตกแล้วอู้บรรยากาศดีมากเลยกินข้าวกับทอดไข่ กินข้าวกับปลาทอดแล้วก็กินไข่ปลา
น้องดิ ต่อ